สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่เองจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Stardust นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอน้องๆใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาเล่นกันเนี่ยช่วงนี้ก็จะถามว่าทำยังไงให้ได้ Stardust นะครับเพราะ Stardust เนี่ยก็เหมือนกับเงินในเกมนะครับ ซึ่งก็ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกที่จะแนะนำก็คือว่าอยากให้น้องๆเนี่ยจับตัวที่ Stardust Pokemon ที่เป็น Boost Stardust นะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย ก็คือนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตระกูลพาลัสนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตระกูลเนียสทั้งหลายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตระกูลคลอยสเตอร์กับตัวสตาร์ลิวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวเดลี่เบิร์ดตระกูลของบีรูมแล้วก็เซเบอร์ไอถัดมาก็จะเป็นตัวกระดิ่งแล้วก็ตระกูลผึ้งนะครับ แล้วก็ตัวสำคัญคือตัวออดิโนซึ่งตัวออดิโนเนี่ยก็คือจะได้ Stardust เยอะที่สุดเลยนะครับ ตัวจับตัวเดียวเนี่ยได้ 2,100 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นช่วง boost อากาศแล้วเราก็ใช้ Star Piece ด้วยเนี่ยก็จะได้ถึง 3,938 เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของขยะนะครับ ซึ่งตัวขยะเนี่ยใครๆอาจจะก่อนหน้านี้ก็คือคนไม่ค่อยอยากได้ไม่อยากจับกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้คือจริงๆเนี่ยคือมัน boost อากาศคือมัน boost อยู่นะครับ ก็คือจับได้เยอะมากนะครับ ถัดมาก็คือตัวเห็ดนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือ การที่เราจับ Pokemon เนี่ยที่มีการ evo มาก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นง่ายๆคือที่เขาเรียกกันว่า tier 2 tier 3นะครับ อย่างตัวบาบาซอเนี่ยนะครับ ถ้าบาบาซอเนี่ยเราจับปุ๊บตัวแรกเนี่ยเราก็จับปกติเนี่ยเราได้ 100 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจับไอวีซอเนี่ยเราจะได้ 300 นะครับ แต่ในขณะที่เราจับเวนูซอเนี่ยเราได้ Stardust 500 เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเราจับ Pokemon ในช่วงที่มี boost อากาศนะครับ ก็จะมีวงแหวนขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือการ boost อากาศก็จะได้ Stardust เพิ่มขึ้น 25% ทันทีนะครับ ถัดมาก็คือเราต้องจอย Stardust Event เนี่ยนะครับ ที่เป็นคูณ2คูณ3เนี่ยนะครับ พยายามจอยให้ได้ทุกอีเวนต์เลย หลักๆก็คือ Spotlight Hour นะครับ ซึ่งก็จะมีทุกวันอังคาร 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะครับ แต่ว่าใน 1 เดือนเนี่ยจะมี Stardust คูณ2เนี่ยครั้งเดียวนะครับ ก็ดูกันนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ อย่างของเดือนสิงหาเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวแม่เหล็กนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นตัว Community Day ซึ่งจะเป็น Stardust คูณ3นะครับ คือ Community Day เนี่ยจะมีสลับกันก็คือจะมี Stardust คูณ3กับตัว XP คูณ3นะครับ แต่ว่าก็อยากให้น้องๆเน้นกันเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว Stardust คูณ3เนี่ยไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ ถัดมาก็คือ PVP PVP เนี่ยนะครับ ถ้าเราว่างเราก็ PVP ไปนะครับ เราได้ตัวดีๆมาแล้วก็เอาไปสู้นะครับ เพราะว่าจะได้ Stardust เยอะมากนะครับ ยิ่งตอนจบเนี่ยถ้าเกิดเราได้ rank สูงๆนะครับ ก็ได้ Stardust เป็นแสนเลยนะครับ อย่างแต่ก่อนเนี่ยก็คือจบแค่ rank 10 ก็ได้ Stardust เป็นแสนละนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของพี่ Ink นะครับ ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยพี่ Ink ได้ 360,000 เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือได้ 190,000 แล้วนะครับ ต่อมาก็คือการเก็บไข่นะครับ ก็คือเราพยายามสะสมไข่ที่เป็น 10 หรือ 12 กิโลนะครับ เยอะๆนะครับ เป็นแบบเดียวกันเลยเพิ่งเราซึ่งถ้าเกิดเราฟักพร้อมกันเนี่ยจะแตกพร้อมกันนะครับ ก็ส่วนของการฟักไข่เนี่ยพี่มีวิดีโอแยกไว้ต่างหากอยู่แล้ว ยังไงให้น้องๆ อยากให้น้องๆไปลองหาดูกันนะครับ ถัดมาก็คือการ train กับ Leader นะครับ train กับ Leader ก็คือ เราจะได้ Stardust นะครับ การ train กับ Great League ก็คือได้ 300 train กับ Ultra League ได้ 400 แล้วก็ train กับ Master League เนี่ยนะครับ train กับ Leader ใน Master League เนี่ยก็คือได้ 500 นะครับ วันหนึ่งได้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยากแนะนำให้ train ในส่วนของ Master League นะครับได้ 500 ต่อมาก็คือการ Battle กับเพื่อนนะครับ การ Battle กับเพื่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยู่ไกลนะครับ เราก็กดไปที่ Battle เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เราใช้สแกนเอาเลย วันหนึ่งนี่ใช้ได้ 3 ก็คือจะได้ 3 รอบนะครับ ที่จะได้ Stardust นะครับ 3 รอบ รอบหนึ่งก็ได้ 500 นะครับ ก็ได้ 1,500 แล้วก็เผื่อฟลุกเราก็จะได้อย่างอื่นด้วยนะครับ ก็จะมี Rare Candy หรือจะมีพวกTM ต่างๆนะครับ ถัดมาข้อสุดท้ายเลยก็คือการใช้ Star Piece เพราะว่า Star Piece เนี่ยเราก็จะมีค่อนข้างจำกัดนะครับ เราต้องใช้อย่างชาญฉลาดใช้อย่างประหยัดนะครับ แต่ถ้ายกเว้นสายเปย์ถ้าเป็นสายเปย์ก็คือลุยเต็มที่ไปเลย แต่หลักๆที่ไม่อยากให้พลาดในการใช้ก็คือ ข้อแรกก็คือตัว Community Day นะครับ ก็ควรจะต้องเปิด Star Piece เอาไว้ ถัดมาก็คือตอนจบของ PVP นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราไปที่ rank สูงๆเนี่ย ก่อนที่เราจะรับรางวัลจาก PVP เนี่ยนะครับ ก็ขอให้เปิด Stardust ไว้ก่อน โทษทีนะครับ ขอให้เปิด Star Piece ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ฟักไข่เนี่ยนะครับ ที่ฟักไข่ที่เราสะสมเยอะๆเนี่ย ฟักให้มันแตกพร้อมกันเนี่ย เราก็ควรจะเปิด Star Piece ทิ้งไว้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่ดูกันจนจบนะครับ ก็ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ